สวัสดีค่ะ มาพบกับไนท์สวีเดนค่ะ ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งกัน เจอผักบุ้งฝรั่ง นี่ ครั้งแรกนะคะที่ไนท์เก็บ นี่ เฮ้ย นี่ จะเอาไปลองกินไง ไว้ก็ไม่เคยกินนะ ดูเสียงนี่ เฮ้ย หักเสียงดังเลยกัน แก นี่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง เอาไปลองกินดูก่อนว่ามันจะรสชาติยังไง นี่ มันอยู่ใกล้กับไอ้คลองเลย น่าจะมีอีกเยอะเนี่ย ถ้าอร่อยก็ค่อยมาเก็บใหม่ อันนี้น่าจะเป็นกอเก่าของมันเนี่ย ทั้งแถบเลยเนี่ย มันบอกว่ารสชาติออกเปรี้ยวๆ นะ เอาไปแกงเทโพเหรอเขาว่า นี่ ผักบุ้งฝรั่ง ถ้ารสชาติอร่อยเดี๋ยวมาเก็บอีกนะ ตอนหักฟังเสียงดังป๊อกป๊อกป๊อก วันนี้เอาไปเท่านี้ก่อนค่ะ เอาไปชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า